มาครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ และในครั้งนี้เราก็อยู่กับ map ของ Reversal กันนะครับผมนะ และนี่ก็เป็นคลิปแรกเลยสำหรับของ map นี้เนาะ เพราะว่า map นี้นั้นเป็น map ของคนไทยที่ เออตอนนี้ผมอ่ะอัดคลิปอยู่ก็คือเป็นในส่วนของคนที่เล่น อี เอ เนาะ ก็คือคนที่รับได้รับสิทธิ์เล่นก่อนประมาณวันหนึ่งเนาะ อันนี้ผมก็ลองเล่นมาแล้วล่ะ ก็ประมาณสัก แปด ชั่วโมงได้ก็ เอ เอฟ เค ไปบ้างแล้ว แล้วก็ลงด่านไปบ้างเนาะ แล้วก็ในคลิปนี้นั้นผมก็จะมาพาทัวร์ว่าใน map นี้ของคนไทย Reversal นั้น มีอะไรน่าสนใจบ้างเป็น map ของคนไทยเนาะที่เอ่อถ้าผมลงคลิปนี้ไปก็อาจจะเปิดแล้วเป็นที่เรียบร้อยเนาะอาจหรือว่าบางทีอาจจะอีกสักเปิดวันนี้แหละประมาณสองทุ่มนะถ้าเขาไม่บิดประมาณนั้นก็คือวันที่ยี่สิบสี่เป็นเวลาสองทุ่มเนาะเดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าเขาจะบิดหรือว่าจะยังไงหรือเปล่าหรือมีปัญหาหรือเปล่าเนาะค่อยว่ากัน แต่ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันก็คือในส่วนของลิงก์ที่ผมที่ลิงก์คอมเมนต์ปักหมุดแล้วกันนะทุกคนประมาณนี้เนาะถ้าสมมุติว่ากดเข้าไปแล้วเล่นได้ก็แสดงว่าเปิดแล้วนะทุกคนประมาณนี้โอเคมา ทีนี้เรามาพาทัวร์ดีกว่าว่า map นี้เป็นยังไงบ้างเนาะจะสังเกตได้ว่าเรามาดูที่ ยู ไอ ทีละอย่างเลยดีกว่าเนาะก็คือ Release Login อันนี้ก็มีในส่วนของรีลงรีโลเนาะประมาณนั้น แต่ถ้าใครเป็น วี ไอ พี ก็ในส่วนของของรางวัลก็จะได้รับมากกว่าคนปกติเนาะประมาณนั้น อันนี้ก็เป็น store ผ่านๆมากมายเนาะเป็นพวกบันดง bundle มี วี ไอ พี Shiny Hunter Dis Display All Unit ประมาณนี้เนาะแล้วก็ Battle Pass เนาะแล้วก็มีในส่วนของตัวละครยูนง unit เหมือนตัวแนวทีดงทีดีทั่วไปเลยทุกคนประมาณนั้น มีในส่วนของ quest ด้วยเป็นเดลง daily เนาะสามารถรับ quest ได้ประมาณนั้น แล้วก็มีในส่วนของตู้ summon เดี๋ยวผมพาไปดูเลยละกัน ตู้ summon นั้นก็มีตัวละครตามนี้มีในส่วนของแค่ตู้เดียวนั้นณปัจจุบันก็คือตู้ในส่วนของ standard เนาะยังไม่มีตู้พิเศษเนาะตอนนี้ แล้วก็ตัวละครก็มีหน้าตาประมาณนี้แหละ ถือว่าเห็นชัดเจนมากหมดเลยเนาะก็คือคิริโตะเป็นตัวละครลับเนาะในตู้ แล้วก็ตัวละครตามนี้ มีในส่วนของชเวจงอินจากเรื่อง Solo Leveling ก็มา แล้วก็อนิเมะกาจิอากุตะก็มาเนาะมีในส่วนของลูโดเอ็นจินแล้วก็ริโยเนาะประมาณนั้น แล้วก็มีดราก้อนบอลมีวันพีซแล้วก็ในส่วนของบีดก็มีในส่วนของโยรุอิจิที่เป็น Legendary ด้วยเนาะประมาณนี้ แล้วก็มีในส่วนของไคด้วยเพิ่งสังเกตก็คือจากเรื่อง Sword Art Online เนาะประมาณนี้ตู้กาชา ใช้ประมาณ สี่ร้อย เพชรในการเปิดหรือผมมีในส่วนของเอ่อ game pass ช่วยวะ แต่ว่าหรือว่า อี เอ มันได้รับสิทธิพิเศษวะ ไม่รู้อะแต่โดยปกติแล้วมันน่าจะใช้เพชรสัก ห้าร้อยป่ะ ถ้าเป็น วี ไอ พี มันควรจะเป็น สี่ร้อย ประมาณนี้เนาะโอเคมา ในส่วนของด้านขวาก็มีในส่วนของ game pass ด้วยก็น่าจะเป็นตัวละครอย่างโบจิเนาะตอนนี้ก็อย่างที่บอกไปผม เอ เอฟ เค มานานแล้ว ตอนนี้เวล pass ผมประมาณ หกแปด เนาะส่วนเวล pass มีทั้งหมดประมาณสักกี่เวลอะโอ้ร้อยเวลเลยนะ แล้วก็ตัวละครโบจิตัวละครสุดท้ายเนาะประมาณนี้ แล้วก็มีในส่วนของที่ใส่โค้ด มีโปรไฟล์ด้วยประมาณนี้บอกในส่วนของพวกเรา summon ไปเท่าไหร่ เอ่อมีชั่วโมงบินปะไม่ไม่มีแฮะ ประมาณนี้นะทุกคน แล้วก็มีในส่วนของวิกิด้วย วิกิก็จะมีบอกในส่วนของตัวละคร unit ทั้งหมดในเกมเลย จะเห็นได้ว่านอกจากตู้แล้วมันจะมีตัวละครลับอีกเดี๋ยวผมพาไปดูแล้วกันเนาะ ก็จะมีในส่วนของพวกอาโมด้วยนะ แล้วก็โบจิอย่างที่บอกไปมีไอควีนด้วยแน่นอนว่าผมไม่รู้ว่าหาจากไหน อาโมผมเห็นแล้ว อีกิผมก็เห็นแล้วว่าว่าหาจากไหน แล้วก็คิริโตะว้าวเพิ่งเห็นร่างร่างอีโวฮะ เป็นร่างในส่วนของออริโนสเกลว่านั่นแหละ แล้วก็ในส่วนของแชงก็เป็นตัวลับด้วยในด่านบีดเนาะ ประมาณนี้ทุกคน ก็มีลงมีร่าง อีโวอะไรกันหมดเนาะ ส่วนอาโมน่าจะเป็นร่าง อีโวเลยเนาะ ได้ตัวละครมาประมาณนี้ แล้วก็วิกิมีนอกจากพวก unit แล้วก็ยังมีในส่วนของพวก item ด้วย อันนี้ก็น่าจะบอกหมดปะ อ๋อ นี่ไง โอเค อุ้ยดีฮะ มีบอกทั้งหมดเลยก็คือของยังไงหาได้จากไหนเนาะ ประมาณนั้น รวมไปถึง เอ่อ tier list ด้วย อ่า tier list ก็มีในส่วนของ <laughs> ที่เขายังไม่บอกอะไรเลยเนาะณปัจจุบันประมาณนั้นเนาะ เอ้ยดีนะ มี tier list ให้ดูในเกมด้วย อันนี้ก็ค่อยว่ากันประมาณนี้ แล้วก็ในส่วนของอีเวนต์ โอ้ ผมเพิ่งเพิ่งสังเกตแฮะว่ามีอีเวนต์เข้ามาแล้ว ก็คือเป็นการลงหอคอยเนาะ มีทั้งหมดหนึ่งชั้น สอง สาม แล้วก็สี่ โอ้ อันนี้ยังไม่ชัวร์แฮะว่าเอาไว้ทำอะไรเนาะ แต่น่าจะเป็นหอคอยมีแค่สี่ชั้น หรือว่ามากกว่านี้ก็ยังไม่ทราบเหมือนกันเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็มีในส่วนของร้านค้าด้วยที่ได้รับในส่วนของ Stat Card Lucky Potion แล้วก็ Perfect Stat Card เนาะประมาณนี้ โอเคมา ทีนี้เรามาดูในส่วนของ Area กันบ้างดีกว่าเนาะ หลังจากที่ ยู ไอ ไปหมดแล้ว Daily ก็ประมาณนี้เนาะ โอเคมา เออ ในส่วนของ Area มี Play Summon Raid เนาะ เออ มี Raid ด้วย โอเคมา Raid ก็ตอนนะปัจจุบันตอนนี้ก็ยังไม่เปิดเนาะ น่าจะเป็น raid ของซงจินอูหรือเปล่า ไม่ทราบเหมือนกัน ไม่ชัวร์เนาะ เดี๋ยวก็ต้องรอเขาเปิดเนาะทุกคน แล้วก็มีอะไรอีกอะเออมีโซน challenge ปกติทั่วไป แล้วก็โซนอัปเกรด อ่า เดี๋ยวผมพาไปดูโซนอัปเกรดแล้วกัน โซนอัปเกรดก็จะมีในส่วนของพวกสุ่ม trade เนาะ ผมสุ่มเลยก็ได้มั้ง เดี๋ยวค่อยสุ่มหลังๆคลิปแล้วกันนะทุกคน เดี๋ยวผมพาทัวร์ก่อน โอเค อันนี้ก็จะมีในส่วนของพวกสุ่ม stat card อะไรประมาณนั้น แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นของ craft นะทุกคน จากที่ผมดูของ craft อ่ะ มันก็มีหลายๆตัวแหละ แต่ละทีเนี้ยไอของ craft มันดูใช้อะไรไม่ค่อยเยอะมากเนาะ ก็คือจากที่ดูอ่ะ มันแทบไม่ต้องลง challenge เลยเนาะ ประมาณนั้นเนาะ โอเค ก็จะมีในส่วนของถุงมือพวกนี้อ่ะฮะ ไอพวกนี้จากที่สังเกตดูเหมือนจะหาจาก legend ด่านได้ทั้งนั้นเลยทุกคน โอเคมาคร่าวๆก็ประมาณนี้เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดูด่านดีกว่าว่าเป็นไงบ้างว่ามีด่านอะไรบ้างเนาะ กดที่ Play มันจะมีในส่วนของ Story แล้วก็ Legend Stage เนาะ เดี๋ยวผมพาไปดู ตอนนี้เนี่ยหน้า ยู ไอ การสร้างห้องก็ประมาณนี้มี Leave มี Join มี Create เนาะประมาณนี้ ทั้งหมดมีทั้งหมดสาม chapter นะทุกคน แต่ละ chapter มีทั้งหมดสามเอ้ยมีทั้งหมดห้าด่านเนาะ โดยที่แต่ละด่านก็ประมาณนี้ ได้ของประมาณนี้เลย นามิก็ได้ถั่วเนาะ ได้เพชรได้ตังประมาณนั้น ไอ้พวกนี้ก็ราเมงเพชรตัง มารีนก็เป็นเขาเรียกว่าเบนโตะเนาะ เบนโตะเพชรตังประมาณนี้ ถ้าเป็น Nightmare ก็ได้มากขึ้นปกติเนาะ อันเนี้ยไอ้พวกเบนตงเบนโตะเนี่ยไอ้พวกนั้นอ่ะคือของกินที่ทำให้เรานั้นได้รับในส่วนของค่าเวลตัวละครที่สูงมากเนาะ อุ๊ย เฮ้เฮ้ยเดี๋ยวนะ ผมได้ลูโดมาตอนไหนวะ <laughs> เดี๋ยวนะผมเฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริง ผมได้ลูโดมาตอนไหนก็ไม่รู้ทุกคน ไหนๆก็ได้มาแล้ว นี่ ผมได้ทำการฟาร์มมาหลายชั่วโมงอย่างที่บอกไปเนาะ ค่าอาหารผมเลยเยอะมาก เพราะฉะนั้นขออนุญาตกินเลยแล้วกันครับ ตัวละครในเกมนี้มันตันที่เวลห้าสิบนะทุกคน เออ แต่ว่าตรงนี้มันแสดงแค่เวลสี่สิบเก้าเนาะ ดูข้างล่างสิ ข้างล่างผมกรกับเจ้า เออเขาเรียกว่าหนวดดำเนาะ เป็นเวลห้าสิบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โอเค ตอนนี้ก็กดกินแล้ว ใช้ประมาณแค่ร้อยเจ็ดสิบเองอ่ะ ก็เวลห้าสิบแล้ว แล้วผมมีประมาณ หนึ่งพันแปดร้อย เนาะ เพราะฉะนั้นสบายๆ โอ้โห โคตรขี้โกงเลย ดูดิ stat ผมให้ดูในส่วนของไอ้นี่กรทำไมมันดูเบาจังวะ ไม่ใช่ดิ damage กรมันดูหกสิบเก้าเองเหรอ มันไม่น่าเบาขนาดนี้นะ แต่พอเป็นลูโดปุ๊บคือเวล เวลห้าสิบคือ damage พันหกอ่ะ บ้ามาก What the freak โอเค แต่ทีนี้ก็น่าจะคร่าวๆประมาณนี้แหละทุกคน ส่วนใครอยากดูต่อเดี๋ยวผมจะโชว์การลงด่านแล้วกันนะว่าด่านเป็นไงเนาะ มีระบบ auto upgrade ด้วย แต่ละทีเนี้ยผมขออนุญาตไปสุ่มกาชาพวกสุ่มตรงสุ่มตู้แป๊บ เพราะว่าผมอยากได้ตัวละครเพิ่มนิดนึงนะ โอเคมา เออไอตู้กาชงกาชาเราสามารถขาย rare epic legend ได้นะทุกคน ประมาณนี้ ผมขออนุญาตสุ่มรัวๆแป๊บ ผมอยากได้ตัวละคร หรือว่ามันได้ลูโดมาแล้วผมมันไม่ลดการันตีนะ ถ้าผมได้ ถ้าผมรู้ตัวว่าได้ลูโดมา ผมป่านนี้ผมเอาไปแบกด่านแล้วเนี่ยแต่ก่อนหน้านี้คือไม่มีจริง ผมก็ใช้ตัวละครอย่าง พวกเนี้ยเป็น Epic Legendary อ่ะก็สามารถเขาเรียกว่าผ่านด่าน story ได้ทั้งหมดเลยนะ สบายมากๆ โอเค ตอนนี้ผมเหลือสิบ roll ท้ายแล้ว อ่า หมดแล้ว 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 ตัวละครมีเพิ่มไหม มีแค่โยรุอิจิเพิ่มเนาะ แล้วก็ตัวละคร mythic ที่ไม่รู้ว่ามาจากไหนยังงงอยู่เหมือนกัน ประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวผมไปสุ่ม trade ให้ดูดีกว่าว่า เอ่อแอนิเมชันแอนิเมชันการสุ่ม trade มันเป็นยังไงเนาะ อัปเกรด โอเค มา โอ้โห แสงสว่างจ้ามาก trade เพราะฉะนั้นสุ่มตัวโรโดอย่างแน่นอนครับ เดี๋ยวพาไปดู trade ว่ามี trade อะไรบ้างนะทุกคน trade มันจะมีในส่วนของ ศูนย์จุดหนึ่ง ศูนย์จุดหนึ่งห้า ศูนย์จุดสอง แล้วก็ ศูนย์จุดสองห้า อะไรพวกนี้เป็นในส่วนของ rare อ่า legendary เลย แล้วก็เป็นในส่วนของ mythic เลยเนาะ ก็จะไม่มีในส่วนของเกรด epic ก็เอาอารมณ์แบบข้าม rare มาเป็น legend เลยประมาณนั้นเนาะ โอเค ในส่วนของ ศูนย์จุดหนึ่ง ได้รับ damage ขึ้น สองร้อยห้าสิบ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็สามารถวางได้แค่ตัวเดียวเนาะ แล้วก็ดูมก็เป็นในส่วนของ buff DoT อ่า แล้วก็ลูน่าก็บวก damage อะไรทั่วๆไปประมาณนั้น อันนี้โซดิกอะโซดิกเป็นในส่วนของบวกพวก cri rate cri dam แล้วก็อันนี้ก็ไซเลนเซอร์ก็เป็น buff เกลือเนาะประมาณนั้น โอเคมา ขออนุญาตดวงดีหน่อยได้ไหมครับ ผมขออนุญาตรับตรงนี้ก่อนเนาะ โอ้ เอาจริงๆนะ Battle Pass เกมเนี้ยแจกเยอะมาก คือถ้าเราหูยเดี๋ยวก่อนนะ เฮ้ยผมไม่คิดว่ามันจะแจกเยอะขนาดนี้สามร้อยโลเลยเหรอถ้าเราเติม Battle Pass อีกก็เป็นพันโลนะทุกคน ทุกคนคือ Battle Pass เกมนี้มันแจกเป็นพันโลนะ เผลอๆถ้าเต็มนี่อันนี้มันมากกว่าพันโลอีกนะประมาณสักเกือบ สองพัน ได้เลยมั้งขี้เกียจคำนวณนะเอาเป็นว่าแค่ด้านด้านบนของผมอะเวลประมาณสักเจ็ดสิบเนี่ยได้สามร้อยแล้วถ้าด้านล่างอีกผมว่ามันเกินสามร้อยน่าจะสัก หกร้อยได้เนี่ยเพราะว่ามันคูณสองก็เก้าร้อยแล้วพันหนึ่งแล้วอะผมว่าไปได้ต่อประมาณสักพันห้าได้เนาะในส่วนของ game pass โอ้โหน่าเติมมาก โอเคโอเค game pass น่าเติมมากทุกคนแล้วได้เพชรมาสองหมื่นเพิ่งเห็น โอ <laughs> เคโอเคเดี๋ยวเรื่องเพชรสองหมื่นเดี๋ยวผมไปสุ่มหลังไมค์นะไม่งั้นจะนานเกินเนาะโอเคเดี๋ยวผมมาให้ดู buff แล้วกันว่าผมสุ่มแล้วได้ buff อะไรเนาะ ขอสัก buff ลุงสัก buff หนึ่งครับ เอฟเฟกต์สุ่มก็นิ่งๆเนาะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสุ่มแบบ รัวๆเลยแล้วกันขออนุญาตเบาเสียงนิดนึงมันค่อนข้างดังเนาะ โอเคสักประมาณนี้พอ มา ผมจะสุ่มรัวๆนะ ไม่รู้ว่ามันจะข้ามหรือว่ามันจะอะไรหรือเปล่าแต่ว่าเราติ๊กไว้พวกนี้เป็นสีเขียวๆเนาะก็ไม่สามารถข้ามได้นะอุ้ยลูน่า โว้โอเคพอแล้ว <laughs> ขออนุญาตเอาไปเล่นก่อนครับในส่วนของลูโดลูน่าเนาะโอเคเดี๋ยว เดี๋ยวว่าจะทำคอนเทนต์พวกโนบง no buff ด้วยก็เลยสุ่ม buff น้อยๆไว้ก่อนเนาะเดี๋ยวค่อยหาจะได้แบบ buff ไม่เวอร์มากเป็น ศูนย์จุดหนึ่ง เนาะประมาณนั้นเฮ้ยแต่ผมว่า มันแจกโลตั้งพันห้าเลยนะเว้ย แล้วอีกอย่างหนึ่งขอเช็คแปลว่ามันมีการันตีปะ ผมไม่ชัวร์ฮะว่ามีการันตีหรือเปล่า ไม่น่ามีป่ะทุกคนเพราะว่าแต่ที่ผมดูอะไรพวกเนี้ยมันไม่มีในส่วนของการบอกการันตีอะไรเลยหรือว่าจะเป็น rate แฝงเหมือนแบบ Anime Crusader หรือเปล่าอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันเนาะอาจจะต้องถาม dev ประมาณนั้นโอเคมาทีนี้ผมพาไปดูในด่านแล้วกันว่าด่านมันเล่นเป็นยังไงบ้างเนาะผมจะเลือกเป็นในส่วนของด่านท้ายให้ดูเลยแล้วกันเพราะว่าไม่ยากมากทุกคน ผมลองมาเนี่ย <laughs> ไม่ผมข้ามด่านได้ด้วยก็คือ ไม่ลงนินจาผมมาลงมารีเลยอ่ะก็ nightmare ไปเลยเนาะด่านห้าไม่ได้ไม่ยากไม่ยาก ขนาด nightmare ด่านห้ามารีน่ะไม่มีตัวแอร์เนาะเดี๋ยวเราตัดภาพไปดูในด่านแล้วกันว่าวิธีการเล่นเป็นไงเนาะโอเคมาแล้วทุกคนวิธีการเล่นก็ง่ายแสนง่ายเหมือนที่เราเล่นกันทั่วๆไปเลยนะก็คือวางตัวละครแหละเป็นเกมแนว ที ดี เนาะแต่แล้วทีนี้ผมไม่ได้เอาตัวตังมานะเพราะว่าด่านมันง่ายมากจนแทบไม่ต้องเอาตัวตังมาเลยอย่างเช่นเนี่ยเห็นปะ damage ผมโอ้สามพันเจ็ดเหลือจะเกลื่อนแล้วก็ก่อน damage อยู่ที่ หนึ่งพันอ๋อแสดงว่า ยู ไอ นอกเกมมันยัง bug bug อยู่เนาะประมาณนั้นอ่า damage สามพันเก้า เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์ให้ดูแป๊บ เอฟเฟกต์ show enemy info show skip wave auto auto start เช็คหมด show damage โอเค อืมเอฟเฟกต์เป็น all มา ทั้งหมดการปรับโยง ยู ไอ ปรับได้หมดเนาะแล้วก็ขยายได้หรือว่าเล็กได้ประมาณนั้นเนาะก็อยู่ที่แต่ละคนสะดวกละกันประมาณนี้เลยส่วนเอฟเฟกก็ประมาณนี้โห เอ เอฟ เค ง่ายขึ้นเยอะเลยว่ะผมที่ผ่านมาผม เอ เอฟ เค ด้วยตัวละคร regen อ่ะมันอาจจะวางหลายตัวหน่อยเนาะแต่อันนี้มาเป็นลูโดตัวเดียวโอ้ยโหดมากโหดมาก แล้วมีมี passive ด้วยปะนี่ไง ทุกครั้งที่ทำการฆ่าจะทำการเพิ่ม damage ตัวเองทีละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์สูงสุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนาะน่าจะมีร่าง อีโว หรือเปล่าเฮ้ยไม่ดิ ไม่ดิ ไอพวกนี้ อาจจะมีก็ได้เดี๋ยวค่อยพาไปดูเนาะเดี๋ยวผมแถมช่วงท้ายว่าตัวพวกตัวละครลับอยู่ไหนเนาะประมาณนั้นเลยทุกคน โอเคมา ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองอัพลูโดแปลว่ามันเก่งขนาดไหน แต่เก่งมากนะ damage จ๋ามากเลยว่ะลูโดเนี่ย โอเค ตอนนี้ลูโดตัวหลังผม damage อยู่ที่ สี่หมื่นโอ้โห สี่หมื่นเดี๋ยวผมให้ดูอะไร คือไอ้พวกนี้ damage แบบหลักหมื่นก็เวอร์แล้วอะโอ้ย เดี๋ยวก่อนทำไม damage มันดูเยอะจังวะลูโด แต่ว่าประเด็นคือมันตีเป็นทางตรงเนาะอาจจะไม่ meta หรือเปล่า หรืออาจจะต้องทำการ evo มันประมาณนี้ทุกคน เดี๋ยวผมน่าจะพาทุกคนไปดูในส่วนของพวกรีจง legend แล้วกันเนาะ gameplay ก็เหมือนกับเกม ที ดี ทั่วๆไปที่ไม่มีอะไรมากเนาะก็วางตัวละครตัวละคร แล้วก็ story ตอนนี้ผมยังไม่เห็นตัวบินเนาะเพราะฉะนั้นน่าจะเล่นได้ง่ายๆ สบายๆเนาะ โอเคมาทุกคนผมพาไปดูในส่วนของของ อี วง อี โว แล้วกัน ที่ผมบอกไปเหมือนผมจะลืมบอกด้วย ก็คือในส่วนของด่านนะมี story แล้วก็ legend เนาะตรงนี้เลย มันจะมีในส่วนของด่านพวกเนี้ยที่ผมยังไม่เคยลง legend เลยเพราะว่าผมกลัวไม่ผ่านเนาะก็เลยแบบ เอ เอฟ เค ฟาร์มไปก่อนเนาะเนี่ยจะสังเกตได้ว่ามีในส่วนของอาร์มงอาร์โมเนาะตรงนี้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่ความยากระดับแบบ Nightmare นะ แล้วก็ด่านอีกิท room ก็ปรับระดับความยากได้ก็ normal กับ hard มีการ drop อีกิทแต่ถ้าเป็น Nightmare ไม่มีการ drop ผมไม่เข้าใจเหมือนกันหรือว่า ยู ไอ หายวะ <laughs> แต่ว่าเนี่ยไอ้กอบลินอ่าหัวของกอบลินอ่ะอัตราการ drop เป็น แปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยแต่ว่ามันแทบไม่ต่างกันเลยเนาะ normal hard อ่ะก็สามารถมา เอ เอฟ เค หาอีกิทกันได้ที่นี่นะทุกคนประมาณนั้นอ่าทีนี้เรามาดูของ Evo กันบ้างดีกว่า ว่าใช้อะไรบ้างเนาะอย่างเช่นผมต้องการ Evo ตัวละครอย่างลูโด เดี๋ยวดูซิว่าลูโดนั้นของ Evo หน้าตาเป็นยังไง อ่านี่ไง Evo ได้ด้วย อุ้ยพวกนี้อ๋อเดี๋ยวก่อนนะพวกนี้ Evo ได้เหรอ เจนอสเอาไม่ใช่ <laughs> ผิดผิดที่ผิดที่ตรงนี้ตรงนี้แหมไอเราก็เล่นมุกซะแล้ว โอเคแต่ก็ Evo ได้จริง หรือเปล่าไม่ใช่ ไอพวกนี้ Evo ได้ไอนี่ Evo ไม่ได้ โอเค อ๋อมันก็มีแค่แสดงแค่นั้นเนาะเดี๋ยวดูลูโดแล้วกัน โอเค โอเค ใช้ในส่วนของ Yellow Chip Pink Blue อันนี้น่าจะเป็นในส่วนของ Challenge เนาะ แล้วก็เก็บคิวสามพันตัว แล้วก็ถุงมือ ถุงมือ ตรงนี้ปะ ถุงมือ ถุงมือ นี่ไง ของที่ต้องใช้ก็คือขยะหนึ่งร้อยชิ้น ขยะถ้าให้เดาไม่ยากเลยทุกคน ก็น่าจะอยู่ที่ในส่วนของ Legend Stage อย่างแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จังหวะนี้ น่าจะอยู่ด่านไหนสักด่านหนึ่งที่ไม่ใช่หนึ่งแน่นอน ก็น่าจะเป็นสองไม่ก็สามเนาะประมาณนั้น อันนี้ค่อยว่ากัน แต่ว่าในส่วนของ Challenge เดี๋ยวผมพาไปดูแป๊บ โอเคมา challenge challenge ก็จะเป็นแบบนี้เนาะมีทางเข้าด้านหน้ามีบอกของ drop หรือเปล่า รีไลน์ครึ่งชั่วโมงมีนี่หว่าโอเค ก็จะเป็นของ drop ตามตามนี้เนาะก็อาจจะต้องขยันลงกันนิดนึงบางทีมันจะมีพวก stat shift ไปด้วยมี reroll ด้วยประมาณนั้นเนาะแล้วก็มีในส่วนของน่าจะเป็นของ challenge เหมือนกัน เดี๋ยวผมดูตรงวิกิแป๊บ ไอ้ที่เราต้องการหากันเมื่อกี้นะไอ้พวกเนี้ย Blue Sheep Evo Unit Shop Form Shop Event อ๋อ Blue Sheep เอ่อได้รับจาก shop แล้วก็ Event อุ้ยเดี๋ยวก่อนนะ Shop Event เหรอ แสดงว่าเราไม่ต้องทำสิ่งนั้นลง challenge หรือเปล่าใช่ไหม shop เราวะไปตรงไหนวะ shop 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 ไม่มีแฮะ นั่นน่าจะเป็น เอ็น พี ซี ที่น่าจะอยู่แถวล็อบบี้สักตัวหนึ่งแต่ผมขออนุญาต วิ่งหาไปหนึ่งนะ เหมือนผมจะเคยเห็นอยู่แหละ แต่ว่า ก็มี level reward ด้วย ก็ก็ไม่ก็ก็ผ่านไปแล้วไม่จำไม่ได้เหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน โอเค ผมขออนุญาตรับแป๊บ แล้วก็รับด้วย ประมาณนี้ ทีนี้เรื่อง shop มี Unit Index ช่างมัน shop อันนี้ Light and Group อันนี้ช่างมันไว้ก่อน shop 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 นี่ไง โอ้ shop เป็นในส่วนของใครวะจำชื่อไม่ได้อัลฟาป่ะนั่นแหละ อ่าฮะ โอ้ วันละห้าชิ้นเลยเหรอ สามารถอีโวได้เลยหรือเปล่าอ่ะ ผมขอเหมาเลยแล้วกันนะ ในเมื่ออันนี้มันไม่สามารถหาได้จาก challenge ป้าไม่ชัวร์เหมือนกันนะ เพราะว่ามันบอกแค่ shop เนาะ เพราะฉะนั้นขออนุญาตเหมา ถ้างั้นก็อีโวง่ายมากเลยสิทุกคนแบบเนี้ย ตัวละครอีโวง่าย เราไม่เราแทบ เอ เอฟ เค ได้ได้เลยอ่ะ โดยที่ไม่ต้องแบบ เราลงด่านเสียเวลา challenge อ่ะ ไม่ต้องรอมันรีด้วย โอเคเนาะประมาณนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตว่าไปที่อัปเกรดแป๊บ ไหนดูซิ อัปเกรด อัปเกรด มันใช่จริงๆใช่ไหม โอ้ แต่สีเหลืองคืออะไร อ๋อ ไม่มีสีเหลืองเหรอขาดสีเหลืองหนึ่งอัน สีเหลือง สีเหลือง มัน มันสามารถ craft ได้ปะ เราสามารถ craft เหลืองได้ไหม quick craft Are you sure quick craft ผมไม่ชัวร์ระบบนี้แล้ววะ <laughs> เดี๋ยวมันไป craft อะไรแปลกๆ โอเค ผมว่าผมนั่ง craft เองดีกว่าเนาะ ในนี้ไม่มี craft ให้ โอเค ร้านค้าเมื่อกี้นี่มันมีการรีเท่าไหร่วะ เดี๋ยวผมขออนุญาตเช็คไปหนึ่งนะ ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกัน อัลฟา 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 โอเค น่าจะเท่านี้แล้วละทุกคน น่าจะไม่มีอะไรแล้ว การรีเหลืออีกสิบสองชั่วโมง ไม่ใช่สิบสองชั่วโมงดิสิบสองนาทีรีเนาะ โอเค โอเค ก็มีเวลารี แต่ว่าเหมือนจะรีไวเหมือนกันนะ ผมจำได้ว่ามันรีวันช่วงประมาณสักเจ็ดโมงเช้าอะแสดงว่าการรีของร้านค้าตรงเนี้ย ไม่ได้รีประมาณ เอ่อหนึ่งวันเต็มๆ อาจจะรีกี่ชั่วโมงไม่รู้ไม่ทราบเหมือนกันเนาะ ประมาณนี้ก็ คอยมาซื้อของ อีโว อีโว ไว้ละกัน ผมโดยโดยรวมแล้วผมว่า อีโว ง่ายนะ ตัวละครแบบนี้ ขอแค่รอรีร้านค้าแล้วก็เล่นหาของ อีโว ไปพลางๆ แล้วค่อยได้ของ อีโว จากร้านค้าก็มา อีโว ได้เนาะ ประมาณนี้ทุกคน ส่วนคอนเทนต์ End Game ก็ ตอนนี้น่าจะเป็นอันนี้นะ คิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ แล้วก็แต้มแคนดง candy อันนี้ก็ค่อยว่ากันว่าทำอะไรได้เนาะเอ้ยก็แลกร้านค้าดีเนาะ เอ <laughs> อใช่ประมาณประมาณนี้แหละทุกคนในส่วนของ map Reversal ก็เปิดและในคืนนี้ประมาณสองทุ่มถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดผมจะทิ้งลิงก์ไปในส่วนของใต้คลิปคอมเมนต์นะ ประมาณนั้นถ้าทุกคนกดแล้วก็เจอหน้าเกมแสดงว่าเล่นได้เกมเปิดแล้ว แต่ถ้าขึ้น สี่ศูนย์สี่ ไม่มีสิทธิ์เข้าอะไรประมาณนั้นแสดงว่าเกมอาจจะเลื่อนหรือว่าไม่เปิดเนาะประมาณนั้น ซึ่งวันนี้ที่ผมอัดคลิปก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เวลาสองทุ่มตามหลักมันต้องเปิดเนาะประมาณนี้ทุกคนก็ขอให้โชคดีสำหรับแบบนี้แน่นอนว่าผมก็น่าจะมาเล่นด้วยก็ยังไม่ได้เล่นถึง end game แล้วก็อาจจะยังข้อมูลไม่ชัวร์แล้วก็ไม่รู้อะไรมากก็น่าจะต้องเล่นแล้วก็ศึกษาไปก่อนเนาะประมาณนั้นผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยในคลิปนี้ก็อาจจะเงื้องาบ้างบางทีก็เท่านี้แหละทุกคน